สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุคนพยาบาลฟินแลนด์คนเก่าคนเดิมครับพี่น้องเพิ่มเติมกะ เพิ่มเติมกับมีละไล่วันอย่างที่ทุกคนหูนะครับมื้อนี้มาอุดรธานีครับพี่น้องมาพักใจพักกายพักสมองจักมือสองมือครับก่อนที่จะกลับไปรุยงานรุยการครับพี่น้อง มื้อนี้มาอย่างอาตีมื้อนี้มาศูนย์โตโยต้าพอดีบ้านได้จองรถไว้ รถอย่างอาตีรถไม่นี่ล่ะเพราะว่าสิซื้อไปอุดรคันหนึ่งเพราะว่าอยู่อุดรเนี่ยไม่มีรถใช้รถที่ซื้อให้คุณพ่อเขาเก่าก็สิมาออกรถให้มันเป็นรถครอบครัวก็คือว่าทุกคนใช้ได้นะครับพี่น้องทุกคนใช้ได้คือว่าเอาไว้ให้พ่อใช้เอาไว้ให้นี่ละว่ารุ่นนี่แหละพี่น้องเอาไว้ทางอุดรใส่ น้ำอันแขกไปให้มากก็ได้ใส่นายตาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคนสวยเดี๋ยวพ่อโทรศัพท์อีกเครื่องนึงก่อนลืมเอาไว้โอนจ่ายค่าอันนั้นที่ให้ตาพูดอะไรพี่เชียร์ไปพูดไอซีรอเลยลูก
ไหนสวัสดีค่ะหรือยังคะ กินน้ำกันเร็วค่ะ
ก็เลยว่าสีมานี่แหละพี่น้องเป็นมือสามวันดีมารับรถมือใหม่ไปแดงย่างดี ครับผมได้ครับมาเลยครับมาเลย
เอาเป็นกำลังใจให้นะ
ขอบคุณมากครับ
ที่ดูเรายังไง แต่เป็นเรื่องครอบครัวเนาะ โอ้ยซันเจ้าคือผู้งามแท้
ไม่อะไรครับไม่อะไรครับ
สวยนะคะ มาดิตา
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเขาสิไปรับรถกันพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน มึงแต่มันดีเพราะว่าอันแล้วครั้งนี้ไม่ได้คุณพ่อไม่รู้นะว่าเรามาออกรถคุณพ่อตอนแรกจะคุณพ่อมาด้วยกลัวมันโปงไง
โอนให้
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เชิญครับไหม
ตอนนี้ก็มากันสามสาวเดลิเวอรี่
ในต่างที่มาใส่กินน้ำบอกไปแล้วฟังมาด้วย
ไอ้แต่ละลูกพ่อน่ะ
เอาเป็นที่หลังค่ะโอเคน่ารักมากลูก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่เบิร์ดเอามาแถวดอกคอถ่ายที่เขาได้ไหม บอกเลยพี่ลองอย่างนี้ได้หมดเลย
0898ครับ
0898สู้มันก็นั่น
ครับ0898 อุดรธานีครับ
รถไปคุณพ่อไปจ่ายตลาด เพราะว่าอยู่อุดรมันไม่มีหมองบอกไม่มีหมองขี่แล้วเพราะว่ารถคุณพ่อมันห่างมันเก่ารถมันเข่าแห้งนะอยู่บ้านนะพี่น้อง รถคุณพ่อเข่าแห้งแล้ว ไอ้ตารถสวยไหมคะ สวยไหมคะลูกบอก FC ที่รถสวยไหมเนี่ยสีอะไรนี่ สีอะไรเนี่ยสวัสดีค่ะพี่ FC ยังสวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะ อะไรผีเสื้อโอ้ยเบิ้งรถไม่ได้เบิ้งผีเสื้อ โอเคครับเดี๋ยวเราไปทำเอกสารข้างใน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ดูไปดูด้วย ไม่ ส่งไปครับ ยัง
แต่
นี่นักเลยนะ นี่เลยครับ
นี่
รถสวยไหมคะ รถใครอ่ะ รถคนปู่เหรอ
สัญญา นั่งข้างๆเพื่อนรถค่ะ
ครับ
เอา
ครับ ครับ เบิร์ดมือบอก
น้องน้องน่ารักจังเลยไม่เห็นใกล้ๆเลยค่ะ
คนที่กัน เขาเปลี่ยนตุ๊กตานี่มัน
อ๋อเป็นอย่างตุ๊กตา
ไม่ได้หมีมาลืมตัวหนึ่งเหรอคะลูก
ใครเอาให้หนูอ่ะ มีใคร
หมีใครคะ
มีใครคะ
ทำไมหนูได้หมีหนึ่งตัวด้วยล่ะคะ
ยังคือเสียโต มีหนู
หมีหนูเหรอคะ อุ้ยทำไมน่ารักจังเลยลูกไหนมาให้ป้าแต่งตัวกับให้ป้า
ก็คงจะเป็นป้าแล้วแหละค่ะ
ก็เป็นป้าแหละเลิก เอาให้แม่ก็ได้เลิก อ่ะหนูถ่ายรูปหน่อยเร็วนาริตะ ไปถ่ายรูปหน่อยป้าถ่ายรูปหน่อยเร็วคนสวย ไปดูซิไหนหนูกอดหมี
ถ่ายรูปกับหมีเลยค่ะ
เอาไม่เห็นหน้าหนูเลยเห็นแต่หน้าหม
อ่ะเห็นหน้าก่อนนิดนึงอ่ะโผล่หน้านิดนึงหนึ่งสอง
ี โผล่หน้านิดนึงเร็ว เอาเห็นแต่หน้าหมีเลยอ่ะไม่เห็นหน้าหนู ทำไมน่ารัก ทำไมหนูได้หมีน่ารักจังเลยลูก ใครเอาหมีให้หนู
บ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายก่อน
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวย บ๊ายบาย หนูได้หมีหนึ่งตัวด้วยได้หมีหนึ่งตัวด้วย
เรื่องอธิบายการใช้งาน อ่ะลูก นี่ไง เดี๋ยวไปดูรถกัน
แต่ก็คุณมาเป็นเอา โอเคสั่งรอก่อนรอก่อน คุณพ่ออ๋อคุณพ่อจะที่อ๋อ ขับรถให้คุณพ่ออยู่ตอนนี้ เก็บตังค์ให้ บ้านอยู่บ้านตังเป็นสองคือบ้านเรื่องไปนิดเดียว ปกตินะตีเราไปเอาเดี๋ยวต้องรอก่อนนะเดี๋ยวเราเสร็จแล้วจอดไปที่บ้านเกิดเขาก็
เดี๋ยวขยับให้เห็นป้ายแดงนิดนึงนะครับ โอเคครับ
เดี๋ยวเราก็จะขี่รถกลับบ้านนะครับผม ไปให้คุณพ่อแบบจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
ฮอดบ้านแล้วครับ ฮอดบ้านแล้วครับ พี่น้อง คุณพ่ออยู่บ้านพอดีครับ คุณพ่ออยู่บ้านพอดีครับ ใครล่ะ รถใครครับเนี่ย
มาส่งรถให้ครอบครัววารุณ วันนี้เรามาส่งรถให้ครอบครัววารุณ ไม่ นายบุญรอดวารุณอยู่ไหนอ่ะ นายบุญรอดวารุณ มาส่งรถให้นายบุญรอดวารุณ เอา รถประจำวารุณ
โอ้ยเนาะ ขอบคุณ ขอบคุณ โอ้ย
ใส่เกิบ เกิบไปใส่ก็มาใส่
มันก็นี่แหละ ไม่รู้อะ
ไม่ตื่นเต้น
ซื้อมาทำไม
เอา ไปใส่เกิบมาก่อน ซื้อมาทำไม ซื้อมาทำไม ซื้อมาไว้ประจำบ้านนี่ล่ะ โอ้ย ขี่ไปใส่กับว่าได้
ตอนนั้นเราไม่มีอุบัติเหตุที่เป็นมันเกิดขึ้น
บ้า
ไม่มีเกิดอุบัติเหตุ100% รถคันนั้นไม่มีวันเกิดอุบัติเหตุ
เพราะว่าอะไร
มันขี่ได้40แล้วมันปลอดภัยนะ
โอ้ทำไมเลขสวยจัง
ตั้งแต่ได้มา
ไม่เดี๋ยวคันนี้จะให้น้ำตาลไปขี่เลยน้ำตาลจะขอไปขี่
เหรอ
มันคูแล้ว
รถคันนั้นน่ะเป็นปีก็ไม่เคยมีเฉี่ยวมีชนไม่มีอุบัติเหตุ
เพราะว่าอะไร
มันขี่ได้ปลอดภัยไง
เพราะว่าขี่เท่าไหร่
ปลอดภัย
ขี่ได้กี่ขี่ได้เร็วเท่าไหร่
40
รถกระดาษมันเถ่าแห้งไปหรอกขี่ได้40ก็ได้ป่ะ
แต่ว่ามันก็ดีนะปลอดภัย
มันดีอยู่แต่ว่ามันก็เหมาะสมเวลาได้ควรที่จะบ้านเราควรที่จะได้รถคันใหม่แล้วก็เป็นรถประจำบ้านซึ่งเวลา
เออก็ดีมาก
เดินทางไกลเวลาไปนั่นไปนี่หาหมอที่มันฉุกเฉินมันนอนใส่จริงๆอ่ะรถที่มันต้องพร้อมใช้งานมันขึ้นเป็นรถแบบนี้ไปคุณพ่ออ่ะไปดูรถก่อนมา
โอ้โหตายแล้วกูงานนี้
ทะเบียนอะไรอ่ะ
98
โอ้ย0 วัน
08 98เลขมงคล
รถคันนั้นมันปลอดภัยอยู่นะตอนที่ 40
เอาจริงๆแล้วนั้นปลอดภัยบอกไว้ก่อน
จะมาบอกไงจี้วันนี้ อ่ะขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยคุณพ่อ
ตายแล้ว ตายโอ้ยนอน
เอ้ย
มา
เลิศ
โอ้ย
บีบแต่เอาบีบแต่บายพ่ายนั่นเดี๋ยวว่าอย่างนั้นนะ
เฮงเฮงเฮง โอ้ยโชคโชคโชค
รวยรวยรวย
ถูก ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเด้อ
รถขนเงินขนทอง
รถขนเงินขนทอง
ขนสิ่งดีๆเข้าบ้าน
ขนแต่ความดีเข้าบ้านนั่นแหละ
นะครับ
ใครที่มีความดีก็ให้กลับคืนมานั่นแหละ
กลับขึ้นมาเลยกลับขึ้นมาเลยเดี๋ยวความดีอยู่นี่เดี๋ยวยืนอยู่นี่เดี๋ยวความดี
ใช่ทุกอย่างก็ดีหมดนั่นแหละดีทุกคนน่ะในใจนั่นน่ะ
ดีทุกคน ดีทุกคนนะ
ทุกคนดีหมดละ
อันนี้ดอกไม้กับรถไฟ
ขอบคุณมากๆโอ้เนาะอยากให้ชีวิตมีความสุขอยากให้ทุกคนมีความสุข รู้จะทำยังไง
อยู่เฉยๆ
ฮารี
จริงอยาก
คุณปูไหนฮารีคุณปูไหนฝากคุณปูไหนค่ะ
ฮาเล โป้ถูก
ให้ทุกคนมีความสุขนะไม่รู้จะทำยังไง
ขอนั่งด้วยได้ไหมคะพอดีว่า
มาเลยเข้าไป เป็นไงคุณพ่อ
มันก็โอเคอ่ะ
เทสรถใหม่ รถประจำบ้านเอาไว้พาคุณย่าไปนั่นนี่นู่นเวลาไปรับไปส่งกันจะได้ครับยังสบายใจ
มันก็ปลอดภัยอย่างเงี้ยขับง่าย
เป็นยังไงเหยียบดีกว่ากันเป็นรู้ความรู้สึกไงการเหยียบ
มันก็รถคันนั้นก็10 กว่าปีแล้วล่ะ มันก็อย่างว่า10 กว่าปีกับเพิ่งออกมาเนี่ย
อันนี้รุ่นใหม่ป้ายแดงของโตโยต้าเลยนะนี่ของแอคทีฟตัวใหม่ล่าสุดเลยนะเนี่ย ยาริส ข้างหลังก็กว้างขวางมากแล้วก็กระเป๋าเดินทางเวลาไปรับลูกชายที่สนามบินก็ กว้างไหมข้างหลังไหมใส่กระเป๋าบักไงเลยไหม
เลิศ
เอ้ย
ฝั่งนู้นไปเลี้ยวฝั่งนู้น
มันไม่เหมือนกันนะ รถยุโรปไม่ยุโรปนะ